ในตอนหนึ่งของชินจังมีเหตุการณ์สุดแปลกที่เจ้าตัวกลายเป็นมนุษย์จิ๋ว เรื่องเริ่มมาจากตอนที่ชินจังแย่งลูกแก้วจากหิมะไปเล่น แล้วเมื่อเห็นว่าน้องไม่สามารถหยิบลูกแก้วนั้นจากตัวเองได้ก็เยาะเย้ยใส่น้อง จนโดนมิซาเอะลงโทษ ชินจังทั้งโกรธและโมโห แต่ง่วงมากกว่าก็เลยเผลอหลับไปจากที่หลับไปได้สักพักพอลืมตาตื่นขึ้นมา
หลัง
ทุกอย่างรอบตัวก็ใหญ่ผิดปกติ ทั้งของเล่นโต๊ะเก้าอี้ ทุกอย่างดูมหึมาไปหมด จนชินจังถึงกับช็อกและรู้ตัวว่าตัวเองได้กลายเป็นมนุษย์จิ๋วไปแล้ว ชินจังพยายามวิ่งไปหามิซาเอะเพื่อให้แม่ช่วย แต่ก็แวะทำบางสิ่งที่อยากทำมาตลอด หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปหาแม่ แต่กลับได้ยินเสียงบางอย่างที่คล้ายว่าจะเป็นปีศาจ แต่เสียงที่ว่านั่นก็คือเสียงกรนของแม่ตัวเอง ชินจังพยายามปลุกมิซาเอะแต่ก็ไม่สำเร็จ แถมยังเกือบโดนฝ่ามืออรหันต์ของมิซาเอะทับอีกด้วย ยังไม่ทันตั้งตัวดีก็มีสายตาอีกคู่จ้องมา นั่นก็คือหิมะจังนั่นเอง ชินจังก็รีบวิ่งหนีสุดชีวิตไปตามร่างกายของมิซาเอะ แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น ถูกหิมะจังจับได้อยู่ดี แต่ทันใดนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ข้างๆก็มีหิมะที่กำลังเลียแก้มเขา และเขาก็ได้ขอโทษหิมะด้วย ชินจังก็ได้หัวเราะออกมาอย่างโล่งอกเพราะคิดว่าฝันไป แต่พอหันกลับไปดูในมือของตัวเอง ก็เห็นว่ามีเส้นผมของมิซาเอะติดอยู่